ก่อนอื่นนะคะจ๋าต้องขออนุญาตตัวแทนทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งฝากร้านใดๆทั้งสิ้นในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าจ๋าอยากจบประเด็นที่แบบกำลังโดนโจมตีอยู่ตอนนี้ ให้มันจบภายในคลิปนี้คลิปเดียว เพราะจ๋ารู้สึกว่ามันเสียเวลามามากพอแล้วนะคะจ๋าเอาเวลาไปทำมาหากิน ดูแลพ่อดูแลแม่ดีกว่านะจ๊ะ กับประเด็นตอนนี้ที่จ๋าต้องการเคลียร์เลยนะคะ กับการที่มีคนมากล่าวหาค่ะว่าจ๋ากับเจอีฟเนี่ยมีการจ้างคนนะคะ ให้ไปช่วยรีวิว ช่วยยืนยันว่าแบบใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เราเนี่ยแล้วแบบเห็นผลจริงอยู่อย่างนี้งั้นตามเพจต่างๆ ที่กำลังโจมตีเราอยู่ตอนนี้ ดูปากจ๋านะคะ ชัดเจนนะคะ จ๋ากับเจอีฟ ไม่เคยจ้างใครให้มาช่วยปกป้องพวกเรา หรือว่าช่วยรีวิวยืนยันแบบผลิตภัณฑ์แบรนด์เราเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากนะคะ ที่ออกมาช่วยปกป้องพวกเราเยอะขนาดนี้นะคะ พวกเราคือแบบซึ้งใจมากคือแบบเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหายเหนื่อยเลยอะแต่พวกเราขอเคลียร์กันนิดนึงนะคะว่าจ๋ากับเจอีฟนะคะ ไม่เคยเลยจริง ๆ ที่จะต้องมานั่งจ้างใครให้มาช่วยปกป้องพวกเราเยอะขนาดนี้จ๋าอยากขอทุกๆ คนนะคะ ที่ออกไปช่วยปกป้องจ๋าตอนนั้นเนี่ยช่วยมายืนยันใต้คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่า พวกจ๋ากับเจอีฟไม่ได้จ้างใครเลย แม้แต่คนเดียวจริง ๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยจ๋าขอให้จ๋ารถชนแบบหน้าบ้านหน้าปากซอยเลย ออกไปเนี่ยเราขอให้รถชนเลยนะคะ ขอให้รถชนตายหาไปเลย ถ้าเกิดว่าจ๋าโกหก มันไม่จำเป็นเลยจริง ๆ ค่ะ ที่จะต้องมานั่งแบบลงทุนแบบจ้างใครมาช่วยแบบยืนยันปกป้องเราเยอะขนาดนั้นน่ะ คือมันไม่มันไร้สาระคือพวกจ๋าอึ้งมากเลยนะคะ การที่แบบมันมีคนกลุ่มนึงเนี่ยคิดได้ขนาดนี้จริง ๆ และจะบอกให้นะคะ รีวิวทุกตัวจ๋าไม่เคยสร้างภาพแต่งแอป หรือหลอกลวงลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียว รีวิวทุกตัวเป็นรีวิวจากลูกค้าส่งมาให้เองโดยตรงล้วนๆนะคะ และมันคือกล้องสดไม่เคยแต่งแอปซูมได้เลยนะคะ ทุกรีวิว และจะบอกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่มีการโจมตีจ๋าว่าแบบเฮ้ย จ๋าเนี่ยแต่งแอปก่อนลงรูปก่อนอื่นเนี่ยที่จะตั้งขายอาหารเสริมหรือว่าครีมเนี่ยช่วยแบบเลิกแต่งแอปก่อนลงรูปได้ไหม นี่กล้องสด นี่วิดีโอสดๆ ไม่มีการแต่งแอปใดๆทั้งสิ้น ช่วยแหกตาดูด้วยนะคะ แต่งแอปหน้าอะไรนะหน้าเขียวปากส้ม เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้แอปอะไรพวกนั้นแล้ว มันไม่จำเป็น และนี่ก็กล้องสดด้วยช่วยแหกตาดูด้วยนะคะ ใครหลาย ๆ คนที่เจอจ๋าตัวจริงนะคะ ก็ช่วยยืนยันด้วยว่าตัวจริงจะเป็นยังไงจ๋าไม่จำเป็นต้องสร้างภาพขนาดนั้นขนาดจ๋าไม่อาบน้ำแปรงฟันจ๋ายังกล้าออกจากบ้านเลยนะคะ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมานั่งลงทุนแต่งแอปแบบทุกรูปก่อนที่จะลงรูปใน Facebook ขนาดนั้น ถ้าเกิดข้องใจมากอยากเห็นตัวจริงนะคะ ทักมานะคะ มาเจอตัวจริงเดี๋ยวจ๋าไปหาถึงบ้านก็ได้บ้านอยู่ไหนบอกมาเลยนะคะ อันนี้คือแบบ มันแบบ มันไม่อยากพูดคำหยาบอะคือ มันอึ้งมากกับการที่มีคนมาพูดอะไรแบบเนี้ย คือ จ๋าเป็นคนไม่แคร์อะไรกับเรื่องพวกนี้เลยคือออกจากบ้านได้ง่ายๆเป็นคนง่ายๆมากแต่กับการที่แบบว่ามีคนมาคิดแบบนี้ได้โอ้โห ลงทุนมากเลยนะคะก็ถ้าข้องใจมากทักมานะ อยากรู้อะไรถามมา อยากเห็นว่าตัวจริงเป็นยังไงนัดมานะคะใช้เหตุและผลคุยกันอย่ามาเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอย่ามาสาดน้ำลายใส่กันในโลกโซเชียลนะคะจะรู้สึกว่ามันเสียเวลาเคลียร์กันไปเลยดีกว่าทำความเข้าใจกันไปเลยดีกว่า เผื่อที่เราจะรู้จักกันมากกว่านี้นะคะก็ ทักมาเคลียร์กันดีกว่าเนาะไม่เอาดีกว่าไม่โจมตีกันแบบนี้มานั่งด่าลูกค้าจ๋าแบบนี้จ๋าไม่โอเคเลยอะมานั่งด่าลูกค้าจ๋าตอแหลมานั่งแบบเถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้นะคะแบบเห็นแล้วจ๋าก็ไม่สบายใจนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่ออกมาช่วยปกป้องจ๋ากับเจ๊อีฟเยอะขนาดนี้นะคะยังไงก็ช่วยมายืนยันใต้คลิปนี้ด้วยว่าจ๋ากับเจ๊อีฟไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นและใครที่มาบอกว่าจ๋ากับเจ๊อีฟเนี่ยไปจ้างคนมาแบบช่วยยืนยันก็มาช่วยยืนยันด้วยนะคะว่าที่ออกมาปกป้องพวกจ๋าเนี่ยเพราะอะไรไม่ได้รับเงินจ๋าหรือเจ๊อีฟเลยแบบแม้แต่นิดเดียวนะคะแบบเสียใจมากกับการที่มีคนมาคิดได้ขนาดนี้นะคะสิ่งที่พวกจ๋าทุ่มเท แบบแรงไปแล้วสิ่งที่ได้กลับมาแบบนี้มัน เหนื่อยใจอะแต่ก็พอเห็นคอมเมนต์ที่มีคนออกมาปกป้องเราเยอะขนาดนี้มันก็ยิ้มได้อะเนาะมันรู้สึกว่าเฮ้ย เราใช้ใจซื้อลูกค้าไปแล้วลูกค้าก็ใช้ใจแบบมาช่วยปกป้องพวกเราเยอะขนาดนี้แบบมันก็ปลื้มอะปลื้มจริงๆขอกราบขอบพระคุณมากนะคะนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปนอนแล้วดีกว่าอย่าลืมนะคะใครข้องใจอยากรู้อะไรทักมาอย่ามาสาดน้ำลายใส่กันในโลกโซเชียลแบบนี้เป็นนักเลงคีย์บอร์ดแบบมุด หลบอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเคลียร์ใจอยากเคลียร์ให้มันจบทีเดียวไปเลยอยากรู้อะไรทักมาแล้วกันเนาะไปก่อนละบ๊ายบาย ไม่เคยจ้างโอเคปะ